แดด แก่ๆแดดจัดๆโอ้แรงมากครับพี่น้อง ว้าว ดูครับดูดูดู ตอนนี้แดด พอสมควรครับ เห็นไหมครับนี่ อุปกรณ์เติมออกซิเจนให้กับน้ำ เรียกว่าเวนจูรี่ ด้วยงบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ได้ทั้งชุดเลยครับ มีข้อต่อมี ข้องอ อุปกรณ์ไม่กี่ชิ้นครับ สุดยอด สุดยอด เติมออกซิเจนให้กับน้ำ แก้ปัญหาน้ำ เสีย น้ำเน่านะครับ เติมออกซิเจน